อ้าวสวัสดีครับ ผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมยันมานะครับรถไถยันมานะครับ ยันมา สี่สิบห้าแรงนะครับ ยันมาบ้านทุ่งว่านะครับ อุบลราชธานีนะครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบครับ เป็นระบบเกียร์ เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ปั้นคันหน้านะครับ เพิ่มขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ มาชมความจัดจ้านของยันมานะครับ ล้อหน้าใหญ่ครับโฟร์วิวครับ แรงจัด เป็นรถดี เอาไว้สำหรับไถนานะครับ รุ่นนอกรอบนะครับ <laughs> จวดมากครับรุ่นนี้ครับไถนาครับเก้าเกียร์ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ในโซนจังหวัดอุบลนะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับงานหน้าโดยเฉพาะนะครับโดยตรงนะครับงานหน้าน้ำนะครับ หน้าน้ำหน้าโคกนะครับ ราคาก็น่าฟังนะครับ ยันต์ม่าสี่สิบห้าแรงม้า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าซีซี สี่สูบไม่มีเทอร์โบ เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลัง ขนาดยางหน้าแปด ขีดสิบแปด ขนาดล้อหลัง สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบหก ถ้าอยู่แถวอุบลก็เป็นรถ รถเล็กขนาดกลางนะครับ ขนาดน้อยก็จะเป็น สามสิบหกนะครับ ถ้าน้อยไปกว่านั้นไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับ ยังไม่เห็นไผใส่งานนะครับแถวนี้ ตัวนี้เป็นรถ ขนาดกลางนะครับของรถรุ่นเล็กนะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็น ที่เก้าห้าเอสพุ่นแล้วครับ ระบบเกียร์นี่ถือว่าคล่องโตหลายครับรุ่นนี้ครับ เกียร์พวงมาลัยนะครับ เขาเกียร์หลักเกียร์เดียวนะครับ พักหน้าพักหลังอย่างเดียวนะครับที่นี่ สุดจัดแล้วครับ เรื่องไถหน้ามันไถพุ่นนี่ เกียร์เจ็ดเกียร์แปดพุ่นนี่ครับนี่ รถยอดนิยมอีกครับของรุ่นยันมาเนี่ยครับรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับคนใส่หลายนะครับ จังหวัดอุบลนี่ มีเกือบทุกหมู่บ้านนะครับ คนขับนิ่มมากเลยครับ ขับแบบใจเย็นนะครับ เสียงนี่นิ่มเลยครับเสียงเงียบกิ๊บ เสียงเครื่องยนต์นี่เงียบ นาเล่นนี่หนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ ฝากติดตามผลงานรถคันนี้นำนี้ด้วยครับ เดี๋ยวสิมีให้ลงเรื่อยๆนะครับรถคันนี้ครับ ยันมาสี่สิบห้าแรงม้าครับ พ่ออย่าดมบ้านทุ่งว่านะครับ <laughs> รถไถยันมาพ่ออย่าดมทุ่งว่านะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับแม็ค จอห์นเดียร์ครับ